ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ ท่านผู้ชมพบกับรายการเรื่องเล่าข่าวบ้านผือ นะวันพฤหัสบดีที่ 17 ตุลาคม 2567 นะครับอยู่กับผมสวัสดิ์เครือพิมาย วันนี้เรื่องเล่าข่าวบ้านผือก็อยู่ในเขตอำเภอบ้านผือนะครับเรื่อง ประทัดดอกไม้เพลิงที่ร้านค้าที่ไม่มีใบอนุญาตนะครับผมเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ตรวจสอบอย่างเข้มงวดนะครับอย่างเข้มงวดนะวันนี้นะครับพฤหัสบดีที่ 17 ตุลาคม 2567 เมื่อเวลา 8:30 น.นายจรูญบุหิรันนายอำเภอบ้านผือได้สั่งการให้นายมนพสุตตาปลัดอำเภอฝ่ายความมั่นคงและนางสาวยุพาพรเที่ยงธรรมนะครับปลัดอำเภอปกครองร่วมกับสาธารณสุขแล้วก็ปลัดเทศบาลตำบลบ้านผือพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ ปกครองและอส หรสลงพื้นที่ตรวจสอบร้านค้า นะในเขต อำเภอบ้านผือนั่นเอง เพื่อไม่ให้ลักลอบขายประทัดและดอกไม้เพลิง เราดู เข้าสู่รายการเรื่องเล่าข่าวบ้านผือเลยก็แล้วกันแล้วก็ประกอบด้วยภาพนะครับผมนะฮะบรรยากาศที่ไปตรวจสอบร้านค้าต่างๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็นร้าน ตลาดนิยม แล้วก็เขตเทศบาลนะครับเราไปดูพร้อมๆกันเลยนะครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับเรื่องเล่าข่าวบ้านผือ ดำเนินรายการโดยสวัสดิ์เกือบพิมายนะครับผมนะเรื่องเล่าข่าวบ้านผือก็เจอกันอีกแล้วนะครับท่านผู้ชม นะครับ ก็มีข่าวดีๆก็นำมานำเสนอนะครับวันนี้ก็จะนำเสนอเรื่อง การตรวจใบอนุญาตร้านค้าร้านขายนะครับผมที่ในเขตพื้นที่ตำบลบ้านผือนั่นเองเทศบาลตำบลบ้านผือที่ขายดอกไม้เพลิงขายประทัดนะครับที่ไม่มีใบอนุญาตหรือว่ามีใบอนุญาตเราก็ตรวจร้านค้านะฮะ จำหน่ายดอกไม้เพลิงในช่วงเทศกาลออกพรรษานี่แหละครับผมนะฮะก็เจ้าหน้าที่ก็ได้แนะนำหลายๆอย่างในเรื่องปฏิบัติการเก็บ ดอกไม้เพลิง นะฮะ ให้ปลอดภัยและห้ามขายให้กับเด็กและเยาวชนนะครับแล้วก็ห้ามขาย ลูกบอลนะครับประทัดลูกบอลแล้วก็สามเหลี่ยมเนี่ยนะฮะ เด็ดขาดนะครับผมเพราะว่าอันตราย ว่าเป็นระเบิดชัดๆเลยนะครับผมแล้วก็ห้ามจำหน่ายกับเด็กและเยาวชนนะครับผมนะฮะก็ร้านค้าร้านขายก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีแล้วก็เจ้าหน้าที่ได้ไปตรวจสอบก็ ใบอนุญาตก็ยื่นมาให้นะครับ ไงก็ถูกต้องถ้าไม่ถูกต้องหรือว่าไงก็โดนปรับโดนจับนะครับผมนะฮะไม่รอลงอาญานั่นเองนะครับผม เราไปดูภาพเหตุการณ์นะครับการเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ไปตรวจสอบร้านค้าร้านขายนะครับผมดอกไม้เพลิงในช่วงเทศกาลออกพรรษานั่นเองนะครับครับผม โอเคนะครับผมอ้าวเราก็มาดูนะครับภาพเหตุการณ์นะครับผม นะภาพเหตุการณ์นะครับ นี่ครับผม นั่นก็คือภาพเหตุการณ์นะครับ นะฮะในที่ตลาดนิยมนะครับที่ขายดอกไม้เพลิงนะครับผม นะฮะก็เจ้าหน้าที่ นี่กลับมาตรวจสอบนะครับว่าถูกต้องหรือไม่นะครับว่าถูกต้องหรือไม่ว่าขายตรงปกหรือไม่นะครับผม ว่าขายตรงปกหรือไม่ ดูภาพต่อไปกันแล้วกันนะครับที่เจ้าหน้าที่ได้ตรวจสอบนะครับ หลายๆเหตุการณ์นะครับผม ภาพปรากฏนะครับนี่นะครับผม นะครับ นี่ก็คือนางสาวยุพาพรเที่ยงธรรมนะปลัด อำเภองานปกครองนะครับนี่ก็ยังยืนดูอยู่นะครับผม พร้อมนายมานพสุตตาปลัด อำเภอฝ่ายความมั่นคงนะครับนี่แล้วก็ทีมงานนะครับผม มาดูเหตุการณ์ครั้งนี้นะครับที่ตลาดนิยมนะครับผม นี่นะครับ นี่นะครับผม โอเคนะครับนี่ร้านค้าร้านขายนะครับผม แม่นะครับสุดยอดเลยนะครับ นะฮะ นะครับผม ภาพเหตุการณ์เรียบร้อยนะครับ ครับผมเป็นยังไงบ้างครับผมนะได้เหตุการณ์นะครับเจ้าหน้าที่นี้เข้มงวดเลยนะครับในอำเภอบ้านผือใครไม่มีใบอนุญาตนี้จับอย่างเดียวนะครับไม่รอลงอาญาไม่อะไรทั้งสิ้น นะครับผมรับรอบขายหรือว่าขาย ประทัดสามเหลี่ยมนะฮะพุบอลอย่างเงี้ยลูกบอลอย่างนี้นะครับผมโอเคนะครับครับหมดเวลาลงแล้วครับเรื่องเล่าข่าวบ้านผือดำเนินรายการโดยสวัสดิ์เกิดพิมายนะครับสวัสดีครับ ครับเป็นยังไงบ้างครับผมนะฮะเรื่องเล่าข่าวบ้านผือได้เล่าเหตุการณ์นะครับเอาภาพมาประกอบนะก็รายละเอียดก็มีแค่นี้นะครับแต่ยังไงก็ร้านค้าร้านขายเมื่อได้ติดตามรายการนี้ก็ปฏิบัติด้วยนะครับผมนะฮะอย่าละเมิดนะครับผมกฎหมายนะฮะมีไว้เพื่อคุ้มครองนะครับผมเพื่อห้ามไม่ให้ผู้ ร้านค้าร้านขายละเมิดนะครับ นะแหกกฎ นะแหกกฎหมายว่าอย่างนั้นนะครับผมนะต้องมีใบอนุญาตทุกร้านนะครับถ้าเกิดว่าเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบแล้วไม่มีหรือว่าเกิดเหตุการณ์ระเบิดใส่เด็กหรือว่าเด็กเอามาจุดนะก็เจ้าหน้าที่ก็จะสอบถามเด็กแล้วก็ไปซื้อร้านไหนพอไปแล้วไม่มีใบอนุญาตหรือว่ายังไงโดนจับเลยนะครับผมนะฮะช่วงชุลมุนก็อยู่แถวแถว ถนนชนบทหน้าตลาดนะฮะหน้าตลาดนี้เยอะเลยนะครับช่วงชุลมุนนี้คงจะใบอนุญาตนี้คงจะหาไม่เจอนะครับผมนะฮะยังไงก็ตรวจสอบด้วยนะครับเจ้าหน้าที่นะครับหน่วยงานที่รับผิดชอบนะอย่าให้ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นอีกนะครับผมนะทุกๆปีเลยครับปีนี้ไม่รู้จะเกิดที่ไหนจุดไหนนะครับ โอเค ครับช่วงนี้ก็เจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ก็ไม่มีร้านไหน ลักลอบจำหน่ายดอกไม้เพลิงนะครับผมเหตุการณ์ทั่วไปปกตินะครับ เวลาก็หมดก็หมดเวลาผมสวัสดิ์เครือพิมาย บ้านผือทีวีนิว ข่าวท้องถิ่นบ้านผือทีวีนิวนะครับผมนะฮะ ช่วงต่อไปเจอกับ รายการ เรื่องเล่าข่าวบ้านผือใหม่ก็แล้วกันนะครับผม วันนี้หมดเวลาลงสวัสดีครับ